จากกรณีข้อพิพาทชายแดนไทยและก็กัมพูชานะคะณตอนนี้ค่ะเรื่องราวใหญ่โตมโหฬารไปถึงสมเด็จฮุนเซนนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะคะหลากหลายกระแสข่าวเข้ามามากมายค่ะรวมไปถึงข่าวนี้เลยว่าคำสาปของพระเจ้าชัยวรมันที่1วันนี้ค่ะพอดแคสต์นะคะมุกเล่าเลยนะคะจะพาทุกคนค่ะไปฟังเรื่องราวนะคะที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะหรือว่าหลายคนอาจจะเฮ้ยคุ้นๆหูมาบ้างนะไม่รู้ว่าทุกคนเคยได้ยินคำสาปนี้ไหมนะคะว่าใครที่แย่งชิงนครวัดวาหรือสมบัติของขอมจะต้องพบกับหายนะมันเป็นแค่ตำนานหรือว่าเป็นร่องรอยความเจ็บปวดทางประวัติศาสตร์ที่ยังฝังรากลึกในใจชาวกัมพูชาจนถึงทุกวันนี้วันนี้เราจะไปเล่าเรื่องราวเรื่องของคำสาปที่ไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับนะคะแต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาในระดับที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ข้อแรกค่ะกษัตริย์ผู้มีพลังเหนือธรรมชาติพระเจ้าชัยวรมันที่1คือกษัตริย์ขอมแห่งอาณาจักรเจนละครองราชย์ช่วงคริสตศตวรรษที่7ก่อนอาณาจักรนครวัดจะรุ่งเรืองค่ะในตำนานพื้นบ้านเขมรยุคหลังนะคะบอกว่าพระองค์เนี่ยไม่ได้ถูกจดจำแค่ในฐานะของกษัตริย์เท่านั้นแต่เป็นผู้ทรงฤทธิ์ที่สามารถสาปแช่งผู้ใดก็ตามที่ล่วงละเมิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดินขอมเรื่องนี้ค่ะไม่เคยถูกบันทึกไว้ในจารึกโบราณเลยแต่ว่ามันถูกเล่าแบบปากต่อปากในมวลหมู่ชาวกัมพูชามารุ่นแล้วรุ่นเล่าค่ะข้อที่2นะคะคำสาปที่ถูกเล่ามีหลายเวอร์ชั่นแต่ใจความหลักมักจะคล้ายกันโดยมีการเล่าปากต่อปากไปนะคะบอกว่าใครก็ตามที่ล่วงเกินดินแดนของพระเจ้าใครที่ขโมยวัดวาอารามนครโบราณหรือของศักดิ์สิทธิ์ผู้นั้นจะต้องพบกับหายนะอัคคีภัยโรคระบาดความพินาศและลูกหลานจะรับผลกรรมไปชั่วกาลนานเสียงของคำสาปนี้นะคะแม้ไม่มีเอกสารรองรับค่ะแต่มันกลับดังก้องในใจชาวกัมพูชามาเสมอโดยเฉพาะเมื่อเกิดปัญหากับประเทศไทยค่ะข้อ3นะคะไทยกับดินแดนขอมเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของแผลลึกอดีตหลายร้อยปีมาแล้วนะคะไทยในยุคอยุธยาและรัตนโกสินทร์นะคะมีอำนาจเหนือกัมพูชาค่ะมีการเข้าไปกวาดต้อนผู้คนนะคะย้ายราชสำนักยึดศิลปะวัตถุนะคะสิ่งที่ไทยเรียกว่าการขยายอาณาเขตค่ะแต่ฝั่งกัมพูชานะคะกลับเรียกว่าการรุกรานหรือว่าการปล้นวัฒนธรรมเมื่อมีเหตุการณ์ที่ไทยเกี่ยวข้องกับพื้นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของกัมพูชานะคะคำสาปนี้จะถูกหยิบยกมาตลอดนะคะว่าเป็นกรอบอธิบายว่าเพราะไทยละเมิดเราจึงต้องสาปมันไว้ข้อ4ค่ะคดีปราสาทพระวิหารนะคะถูกคำสาปปลุกขึ้นอีกครั้งเมื่อปี 1962 นะคะศาลโลกได้ตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นของกัมพูชาไทยเจ็บใจแต่จำใจจะต้องยอมรับค่ะแต่คำตัดสินนี้นะคะไม่ได้ทำให้กัมพูชาเนี่ยสงบใจลงเสมอไปในหมู่ประชาชนนะคะบางคนพูดว่านี่ไม่ใช่ชัยชนะจากศาลโลกแต่เป็นพลังจากคำสาปของกษัตริย์ขอมที่ทำให้ของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกลับคืนมาและต่อมานะคะในปี 2013 ค่ะศาลโลกได้ตัดสินเพิ่มว่าพื้นที่โดยรอบพระวิหารเนี่ยก็เป็นของกัมพูชาด้วยคำสาปนี้ค่ะจึงถูกพูดถึงในโซเชียลกัมพูชาอีกครั้งนะคะราวกับว่าเป็นพลังเหนือธรรมชาติที่คุ้มครองมรดกของขอมเสมอมาค่ะข้อ5ค่ะเหตุการณ์เผาสถานทูตไทยในปี 2003 ในปี 2003 นะคะ ดาราไทยคนหนึ่งนะคะ หลายคนอาจจะคุ้นชินนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในวงการอยู่นะคะ ได้มีการถูกกล่าวหาว่าพูดว่าปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นของไทย แม้ภายหลังนะคะ จะยืนยันว่าไม่เคยพูด แต่ข่าวนี้ลุกลามอย่างรวดเร็ว ชาวพนมเปญนะคะ รวมตัวกันเผาสถานทูตไทยกลางเมือง ร้านค้าถูกทำลาย คนไทยในเขมรต้องอพยพกลับ และในคืนนั้นนะคะ มีคำพูดหนึ่งในรายการของฝั่งข่าวเขมรค่ะ บอกว่าคำสาปของพระเจ้าชัยวรมันเนี่ยยังคุ้มครองนครวัดของท่าน คนไทยอย่าได้ล่วงเกิน ซึ่งคำสาปนะคะ กลายเป็นเครื่องเตือนใจและอาวุธทางวัฒนธรรมของขอมเลยค่ะ ซึ่งคำสาปนะคะ กลายเป็นเครื่องเตือนใจและอาวุธทางวัฒนธรรมของฝั่งเขมรเลยค่ะ ข้อ 6 ความเชื่อบวกความแค้นเท่ากับพลังทางการเมือง ในกัมพูชานะคะคำสาปนี้ค่ะไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆ แต่ถูกพูดถึงโดยนักเคลื่อนไหวนักวิชาการบางส่วนและคนในพื้นที่ชายแดนนะคะ ในบางช่วงนะคะบอกว่ามีการขุดหินสาปมาตั้งไว้ทางเข้าปราสาทค่ะ หรือว่าวางของเซ่นไหว้เอาไว้ พร้อมกับคำสาปภาษาเขมร การเมืองทางกัมพูชานะคะ ก็ใช้คำสาปนี้ในการสร้างชาตินิยม ในไทยนะคะ อาจจะมองว่างมงาย แต่ในกัมพูชานี่คือสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีเลยค่ะ ข้อที่ 7 คำสาปเท่ากับภูมิต้านทานทางจิตวิญญาณคำถามคือว่าทำไมคำสาปจากกษัตริย์พันปีก่อนเนี่ยถึงยังศักดิ์สิทธิ์ในใจคนจนถึงปัจจุบัน เพราะว่าสำหรับชาวกัมพูชาแล้วนะคะ อดีตคือแผลและคำสาปคือวิธีการเยียวยาค่ะ มันคือการอธิบายว่าทำไมพวกเขาจะต้องสูญเสียแต่ยังยืนหยัดได้ ข้อที่ 8 ค่ะ ฝั่งไทยรู้เรื่องนี้ไหม ในฝั่งไทยนะคะ เรื่องคำสาปของพระเจ้าชัยวรมันค่ะ แทบไม่มีคนรู้เลย โดยฝั่งไทยของเรานะคะ เรียนประวัติศาสตร์แบบไทยเป็นศูนย์กลางค่ะ มองว่าวัดเขมรเนี่ยเป็นโบราณสถานเก่าแก่ แต่ไม่รู้ว่ามันศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนในใจของชาวกัมพูชานะคะ แล้วนี่คือช่องว่างของความเข้าใจซึ่งกันและกัน ที่ทำให้เราทั้งสองฝั่งนะคะ อาจจะมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกันและไม่ค่อยลงรอยกันค่ะ ข้อที่ 9 ตำนานหรือลมหายใจแห่งอัตลักษณ์ ตำนานไม่จำเป็นจะต้องจริง แต่มันทรงพลัง เพราะมันคือคำอธิบายที่อารมณ์เข้าใจ หมายถึงว่าคำสาปของพระเจ้าชัยวรมันนะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่คืออาวุธของคนตัวเล็กที่เคยถูกย่ำยี คือการยืนยันว่าของเราจะไม่ยกให้ใครง่าย ๆ ค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะเคยได้ยินเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าคำสาปของพระเจ้าชัยวรมันนะคะ อาจจะไม่มีอยู่จริงในจารึกนะ แต่มันมีอยู่จริงในความรู้สึกของชาวกัมพูชาค่ะ ทุกครั้งที่มีความขัดแย้งกันกับไทยเนี่ยคำนี้จะกลับเข้ามาเสมอเลย เพราะว่าสำหรับเขานะคะคำสาปคือการเรียกร้องความยุติธรรมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แล้วสำหรับเราชาวไทยล่ะคะ ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะฝากไว้อีกหนึ่งคำถามนะคะ ทุกคนมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันจะกลับมาได้หรือเปล่า จะสามารถจบหรือว่าลงเอยกันได้ยังไงบ้าง โดยไม่ต้องถามถึงเลยนะคะ ว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาความขัดแย้งที่มันฝังรากลึกไปได้หรือเปล่า เอาแค่ว่าณตอนนี้เนี่ยเราจะผ่านไปได้ยังไงบ้าง ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ